ภายใต้การขับเคลื่อนของนายไมตรีไตรตีลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ที่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนจังหวัดสุโขทัยมีสุขภาวะทางกาย ทางจิต และสังคมที่ดี จึงได้กำหนดให้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจนของครัวเรือน จึงกำหนดเป้าหมายให้ทุกครัวเรือนที่มีปัญหา ต้องได้รับการดูแลแก้ไขปัญหา รวมทั้งคุ้มครองทางสังคม เน้นการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย มุ่งพัฒนาให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีครัวเรือนเป้าหมาย แปดร้อยสิบเก้า ครัวเรือน และมีรูปแบบบริหารจัดการกระบวนการทำงาน สี่ ขั้นตอน คือ หนึ่ง ชี้เป้าชีวิต สอง จัดทำแผนชีวิต สาม บริหารจัดการชีวิต และ สี่ ดูแลชีวิต และได้มีการดำเนินโครงการเป็นอย่างดีต่อเนื่องตลอดมา และในวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับตัวแทนครัวเรือนที่ได้เข้าร่วมโครงการสุโขทัยเมืองผาสุก เรื่องราวของแต่ละครัวเรือนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ครับ เรามาถึงที่ครัวเรือนแล้วนะครับ เป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐสามารถพัฒนาตนเองได้ ครัวเรือนนี้จะรับการช่วยเหลืออย่างไรจากโครงการเมืองสุโขทัยเมืองผาสุก เราไปร่วมพูดคุยกันเลยครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
จงกลเบญจขันธ์ค่ะ
แล้วจากโครงการคุณป้าได้รับการช่วยเหลือจากที่ไหนบ้างครับ
ที่พัฒนา
พัฒนาสังคม
จ้ะ
อ่าทางพัฒนาสังคมช่วยเหลือคุณป้าอย่างไรบ้างครับ
ช่วยเหลือเรื่องเงินซื้อกบเลี้ยงจ้ะ
ซื้อกบมาเลี้ยงใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่า เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับคุณป้า
หกพันจ้ะ
หกพันบาทใช่ไหมครับ
จ้ะ กบก็ขายได้เจ็ดพัน
อ่า ทางอบตช่วยเหลือคุณป้าเป็นเรื่องอะไรครับ
ซ่อมแซมบ้านจ้ะ
ซ่อมแซมบ้านใช่ไหมครับ
จ้ะมีหน่วยงานจากจังหวัดแล้วกาชาดถุงยังชีพจ้ะ
เป็นถุงยังชีพ
จ้ะ
คุณป้ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจและปลื้มใจ
ครับ
มากๆเลยที่ช่วยเหลือหน่วยงานขอขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนเลยค่ะ
ครับผม ครับ ตอนนี้เรามาถึงครัวเรือนเป้าหมายที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวของคุณป้าจะเป็นอย่างไร เราเข้าไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ คุณป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อลำยวงนาคส่วน
คุณป้าได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
พัฒนาสังคม
พัฒนาสังคมอ่า
จ้ะ
โอเค
เป็นเงิน
เป็นเงิน
จ้ะ
จำนวนเท่าไหร่ครับ
สามพันเนี่ยเอ่อช่วยเหลือเฮ็ดเป็น
เป็นอันนี้ ของ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยครับ ราชภัฏที่ไหนครับพิษณุโลก
ราชภัฏพิษโลก
อ๋อ ราชภัฏพิษณุโลกนะครับ
จ้ะ
มอบเห็ดให้จำนวนกี่ก้อนครับคุณป้า
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยก้อนใช่ไหมครับ
แล้วก็
มี
มีเตาแล้วก็มีซึ้ง
เตากับซึ้งสำหรับทำอะไรครับทำขนม
จ้ะ ทำขนม
อ๋อ ทำขนม แล้วคุณป้าทำขนมอะไรบ้างครับ
จ้ะ วันนี้ทำขนมตาลกับขนมเทียน
ขนมตาลขนมเทียนเนาะ
จ้ะพวกไอ้สาธารณสุขอะ
ครับ
อสมอะ
อ๋อ อสมเข้ามาดูแลสุขภาพ
จ้ะพัฒนาชุมชน
ครับ
เอาถุงยางชีพมาให้แล้วเอาเม็ดพันธุ์ผักจากธนาคารพอเพียงมาให้
อ่ามามอบให้ หลังจากที่รับโครงการนี้แล้วคุณป้ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีอะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เหมือนไม่มีใครมาทอดทิ้งเราแล้วก็เขาจะเข้ามาดูแลเราเรื่อยๆขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือจ้ะ
และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานจากการบูรณาการทำงานของภาคีจังหวัดสุโขทัย โครงการสุโขทัยเมืองผาสุกจะยังคงดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยต่อไป